สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเล่าเรื่องราวของวัดไตรสามัคคีนะคะ เกาะนาคเมืองบาดาลค่ะ เรามาดูว่าประวัติความเป็นมาเป็นไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะคะ ผู้ก่อตั้งวัดไตรสามัคคีนี่ก็คือพระอธิการธงชัยค่ะ ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2553 วัดไตรสามัคคีอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษมีพระประธานที่มีผู้คนให้ความศรัทธาและมาขอพรอย่างไม่ขาดสาย ก็คือหลวงพ่อประธานพรนะคะ หรือหลวงพระสุโขโพทองประธานพรค่ะ คำว่าไตรแปลว่า3นะคะ ไตร3นะคะ ความหมายก็คือหมู่บ้านทั้ง3นี้สามัคคีร่วมกัน3หมู่บ้านที่รวมกันสร้างนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 บ้านบัวค่ะ 2 บ้านประเดิดน้อย 3 บ้านหนองคูค่ะ ได้ร่วมกันจัดสร้างวัดขึ้นมาด้วยแรงกาย แรงใจแรงศรัทธา ปัจจุบันก็มีหลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์สมหมายนะคะ เป็นเจ้าอาวาสค่ะ ส่วนเกาะนาคเมืองบาดาลนั้นก็เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2565 ค่ะ โดยมีพระสมเกียรตินะคะ ประธานกองทุนศาสนาสงเคราะห์ ธรรมโคสโก วัดสุวรรณารามค่ะ ราชวิหารกรุงเทพ เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างและออกแบบค่ะ ก็ได้ทีมช่างจากบ้านหัวเสือ อำเภอขุขันธ์นะคะ เป็นช่างปั้นพญานาค เดิมทีนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นทุ่งนาว่างเปล่าค่ะวิหารหลวงพ่อประธานพรเดิมก็มีประตูปิดคนผ่านก็ผ่านเลยไปไม่แวะกราบไหว้นะคะ ทางพระอาจารย์ก็เลยมีดำริที่จะบูรณะเปิดวิหารหลวงพ่อประธานพรออกพร้อมปิดทองคำแท้ จนนำไปสู่การเข้ามากราบไหว้ขอพรของสาธุชนค่ะ แล้วก็มีหลายคนที่ประสบผลสำเร็จกันมากมายค่ะ มีโอกาสแวะมาที่จังหวัดศรีสะเกษก็เรียนเชิญทุกคนเข้ามาร่วมทำบุญนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ